ท่อมครับ อันนี้เป็น ก้าน ขาวครับนี่ก้านขาว นี่จะไปต้มรวมกับก้านแดง อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นก้านแดง ปลูกลงดินแล้ว มันบ้านครับ อันนี้ไม่ลงดิน เดี๋ยวก็ใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้ว รอด ตายก็มี รอดก็มี นี่เก็บตอนเช้าครับ นี่ นี่สิบกว่าใบ เดี๋ยวต้องต้มครับก่อนต้มต้องตำครับนี่ตำครับหกเจ็ดใบ สมกระท่อมแดงกระท่อมขาว รวมกัน ใส่หม้อต้ม เอาแค่เดือดครับ น้ำพองสักหน่อยนึง พออุ่นก็ จัดการเลยครับ ท่อมฝีมือคนไทย เดี๋ยวจะรีวิวตอน ดื่มนะครับ ตามภาคสองครับสวัสดีครับ น้ำเริ่มแล้ว